ในปีนี้นั้นหลังจากที่ญาติโยมสาธุโชตพร้อมกันแล้ว <c oughs> ก็จะเริ่มประกอบพิธีเวลาประมาณ9ก้าโง45นาทีหรือคงจะก,ก่อนประมาณส0บโมงพระสงฆ์ในพรรษาน,น,นี้ที่จับพรรษาที่วัดเรามีจำนวน3รูปด้วยกันด่านอาจารย์พระครูสรีประทุมรักหรือด้านอาจารย์พระมหาแสนมีภารกิจ ที่เมืองไทยก็เลยไปเข้าวรรศาไปจำพรษาที่เมืองไทยท่านเดินทางครับเมววื่อตะวันนี้ตอนนี้ก็คงจะถึงที่เมืองไทยเป็น่เรียบร้อยแล้วก็เหลือพระสงฆ์จำพรรษาที่วัดเท่านี้จำนวนสามรูปด้วยกันจำพรรษาตัวจะเป็นในเมืองไทยก็ตามที่เมืองลาวก็ตามที่ประเทศสหรัฐอมเมริกาก็ตาม 14, ก็ต้อง การจำมรรษานั้นมีสองอย่างด้วยกันตามพระธรรมวินัยก็คือครั้งหนึ่งหลังจากที่ในสมัยพุทธกาลนั้นมีพระสงฆ์ปนนม,มือเนอร์ขณะที่ตางพอ,อ,อกสุก,กันเป็นตัวแทนเราจุดทูปเทียนเอาปนมมือตั้งเทิที่ฐาน อธิษฐาน่าพุทธปูชามหาเตชะวันโตธรรมปูชามหาปัญญาวันโตสังฆปูชามหาโพคะวะโหถ้าหากการบูชาพระเจ้าของเขา้าข้าพระเจ้ามีแต่มีอำนาจนธรรมบูชาของพระเจ้ามีปัญญาบูชาพระสงฆ์ของพาเจ้ามีแต่ลาบสักการะให้เกิดขึ้น สักการีณตังพุทธังอภิปูสยามาอรังสัมมาสัมพุทโธ ปันโนภาควาโตสาวกสังโฆสังฆนามาอิสัมมาสัมพุทธสัทธังสรณังคาสามิธัมมังสรณังคาสามิสังฆังสรณังคาสามิรูติยัมปิพุทธังสรณังคาสามิ Tu tiyang pi tham mang salanang kasami, tu tiyang pi sam kang salanang kasami, ta tiyang pi putang salanang kasami, ta tiyang pi tham mang salanang kasami, ta tiyang pi sam kang salanang kasami. kasami. Abahitang anantu. ตาเกตามีจารุเบกีริศีธารเทพเจันตาริเขวิมานิมีเปรตเทพเจาเมตตารวานาคันเอกฮาวัตุมิเคเตมอมมาจันยันตุเทวสารธารามิสเมยคคันทัพนาคา ท่านตาสันติเกี่ยงมุนีวาราวจนังสาทวเมสุนันดุนธรรมะสาวนักโลอายัมารันตังธรรมะสาวนักโลอายัมารันตังธรรมะสาวนักโลอายัมารันตังขุกขาสัมมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา Disarani nasaha Pancasila agama Putih yang yang pente, wisung-wisung, maka nakaya Disarani nasaha Pancasila ni nasaha Pancasila sama, sambutasah นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Na Mo Kassapa Kau Watuha Tu Sammasan Buddha Sa Dan Tay Yan Dan Sa Lan Tan Tay Yan Sa Sa Kang Na Mo Om Man Kati การบัมบัมบันตานะโมกาลัสใจวิธิมิโหมิเตชาวานบุรัพาราสเมิงพระพุทธคุณังบุรัพาราสังฆานังทุกขโลกัะพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัปปะสวง สัมันงัยสัมปองขันตุสุรังขันตุอาคันเนรา,าราสัมิงพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังอาคันเนราสัมิงประสังขานังทุกขโลกังาไปยังวิวันใจเยส

เอามาวางไว้นี่ค่ะให้ Để เตะอันนี้สนุกกว่าไปนะ cái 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 cái

ba okay. Bal buti tungngka cabewi sayatalogukagotaai katanya kan tadi dewade Bali wajela danmwa Sabbukabupat ภาวุณายังสังฆาตเถรนาถตินานาสันตุปทาวาสเถรุคาบุปตะเมตุเตนะที่โสกาอนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตจามิสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพะสัมปติสิทธิยาทานังทตันตุสัตยาสีลังลักันตุสัะวตาภาวนาปีลาตาอุนตุ обучение Keta buta palapata dapatje kanan caang palang hala hantanan cate ce nara kang benda bisa baoca ynto ปิชัยโยหิชัยาสุชัยามังคะเลยปัลลชิตัลังเกสีเสปตาวปุคะเลียปิเศกสัพปุตานาคัปปตุปโมตันติสุนักตังสุภาภัตังสุติตังสุกันโนสุโมตุจสุยธรรพระมัจาลิสุปะมังกะลังลักันตุสาปเทวตาสะพสังคัง สัตสุิภวันตุเตอาโลขยาปารมาลาสันตุธิปารมังทานังวิสาสาเนื้อ สังกะรีนี่คุณพิเศษดีเนาะนโมพร้อมกันสามจบเดี๋ยวพี่น้องนะเห็นบอมันเสียงเสียงแห้งพ่อเตรียมน้ำยาดบนสุก้อนได้เด้อนม่พี่อ้อมาประียบเข้าก่อน ปาติสังขโยนิ ي โสปินทปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามตายานามัดานายานวิภูสนายะยาวะเทวะอิมาสตายาสถิติยาปนาญาวิหิสุปารัติยาพระมัจจริยานุขายาเอเตปุระนันจเวทะนังปฏิหังกามีนาวันจเวทะนังนาอุปาเทสามี या ते भति अनावसता चुव विह रो चाती। <laughs>